กับผม Nookzatv ในกับเกม Line Cookie Run นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการช่วง Nookzatv review นะครับ จะมารีวิวเนี่ยเป็นสมบัตินะครับ รีวิวที่จะมารีวิวเนี่ย ก็คือ ไอศครีมจากภูเขาน้ำแข็งนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวดีนะฮะ นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะ สดๆร้อนๆที่ไม่ใช่เตาอบนะ จากน้ำแข็ง ความสามารถมันคือ ได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มนะครับ 11 10% นะฮะ อันนี้ของธรรมดานะ ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ งง 10% ครับ และความเร็วพื้นฐานเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% ครับ อันนี้ของธรรมดานะฮะ แต่บวก4เนี่ย มันได้รับค่าประสบการณ์เพิ่ม 11.6 เนี่ย และถ้ามันบวก1เนี่ย ได้รับค่าประสบการณ์ 10.4 นะฮะ อันนี้ต้องมีการหานิดนึงนะฮะ แล้วบวก1ของความเร็วพื้นฐานเนี่ยเพิ่มขึ้น 5.2 แต่เนี้ยบวก4นะฮะ ใครที่ไม่เข้าใจนะก็ ฟังไปเพลินๆแล้วกัน <laughs> พูดนี้ทำไมอะ โอเค ผมจะใช้ 3 อันนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์ ซึ่งผมจะใช้ คุกกี้อะไรวะ ลืม คุกกี้สาวร่าเริง แล้วก็อะไรวะ ลืมเนาะ ถ่ายคลิปก็ลืม ดาวของนางฟ้านะ นี่คือคอมโบโบนัสเนี่ย ที่ดังที่สุดนะ <laughs> เพิ่มค่าประสบการณ์ 30% นะครับ โอ้โห เยอะๆ มากๆ นะฮะ ซึ่งผมจะใช้เนี่ย double XP คูณ2นะฮะ เพราะว่ามันจะออกไปแตะขอบฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวผมออกไปแตะให้ เห็นไหมครับ ก็ความเร็วมันเพิ่มขึ้นนะฮะ ถือว่าบวก5แล้วกันเนี่ย 12% นะฮะ ค่าประสบการณ์ แต่เงินผมไม่พออะ เราเปิดมามีตังอยู่ประมาณ 70,000 กว่าก็เอาไปบ่อยได้บวก3แบบ แต่ว่ามัน ผมว่าไม่ work ที่จะรีวิวบวก3บวก4ดีกว่าครับ อ๋อคุกกี้รันส่งมาอีกแล้ว สายไปแล้ว เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้ตอนเช้านะ ใครที่อยากให้ผมเนี่ยส่งหัวใจนะฮะ ก็คือผมจะส่งหัวใจทุกๆส่งหัวใจ 7 โมงเช้า 5 โมงเย็น แล้วก็ 5 ทุ่มนะ 5 ทุ่มก็คือนอน นะฮะ ส่งหัวใจก่อนนอนเลย แล้วก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมนะฮะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง มีไลค์ มี dislike เพิ่มอะไร มีอะไรลดลง มียอดวิวสูงสุดเท่าไหร่ พูดนี้ทำไมอะ Nookzatv review Nookzatv review นะครั้งนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นช่วงที่ดีไหม เพราะว่าผมคิดที่ช่วงเนี้ยอย่างเงี้ย ช่วง Nookzatv review นะฮะ จะมีการออกทุกๆประมาณ1 ถึง 10 วันนะ เพราะว่า กว่าจะหาอะไรมารีวิวนี่ยากนะฮะ แต่นี่ไอศครีมนี่ ดีเลยครับ ก็เลยเอามานำมารีวิวนะฮะ ถึงจะเอาอะไรมาดีๆรีวิวเนี่ย แต่ Nookzatv review นะฮะ จะมีเกมอื่นเข้ามารีวิวในโปนด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ description ละกัน อ่านง่ายๆว่าใต้คลิป อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะ เป็น Nookzatv review นะฮะ ผมจะเอาไปใส่ในเข้า playlist แล้วกันนะ เพื่อเป็นการหาง่ายในคลิปเก่าๆนะฮะ คิดจะข้ามนะเนี่ย มันช้า แล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งครับ โอ้โห สุดยอดเลยอะ เดี๋ยวดูเลือดดิ เกือบเต็มอะ สุดยอดอะ ของไทยนี่พัฒนาขึ้นเหมือนเกาหลีแล้วนะ แต่ว่าสมบัติขาดแค่สมบัติเอง สมบัติเหมือนเกาหลียัง ผมยังไม่รู้เลย อ๋อ ยัง เกาหลีมีกล้วยเนี้ย เพิ่มตังค์ได้ดี นั่นแหละ สมบัติที่ผมอยากได้ของเกาหลีเลย ชอบมากๆ แล้วก็ฐานซีอ่ะ ฐานซีความสามารถดีมากๆ ของวิ่งผลัดอ่ะ ใช่ปะวะ ใช่ครับ เพราะว่ามันเพิ่มพลังแม่เหล็กไง และเพิ่ม คะแนนทุกชนิด 200 กว่าคะแนนตามการอัปเกรดนะฮะ ตามลายนะ ในการรีวิวครั้งนี้นะครับ จะมีการแค่ให้รีวิวแค่1ครั้งเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าคิดว่าเป็นรีวิวแบบยาวเนี่ย จะเป็นทุกๆ 20 part นะฮะ การรีวิวยาวจะทุกๆ 20 part นะฮะ ก็คือ อย่างเช่นว่า part 20 เนี่ย ต้องรีวิวยาวนะครับ แล้วก็ 40 เนี่ย รีวิวยาวเป็น2รอบ 60 ก็ยาวนะ 80 ยาว 100 ก็ยาว คิดว่าน่าจะไม่มีจำกัดนะ ตัวของเกาหลี อุ้ย เกาหลีลืมรีวิวค็อกเทล เดี๋ยวเกาหลีต้อง อ๋อ เกาหลีโคตร ดีไหมวะ เดี๋ยวของไทยไม่มีอะไรดีๆมาให้กูเลย มีแต่เกาหลีเนี่ย เอ้ย เมื่อกี้เกือบชนนะฮะ ใช่ป่าวะ หรือว่าตัวผมเปิดพลิบอยู่วะ โอ้ทำไมผมต้องลืมด้วยวะ โอเคพอละเรื่องนี้ มันทำให้ผมสับสนนะฮะ โอเค เหลือแค่เนี้ยมันก็ไปได้แล้ว ชูบกระโดดเนี่ยเห็นไหมครับ <laughs> เกรียนมากอ่ะ มันทำให้เราวิ่งต่อไปได้นะ ประมาณ10 วิ ก็โอเคอ่ะ โอเค ต่อไป ดาวฟื้นแล้ว นะ ไม่ชนเนี่ย แต่ถ้าคิดว่าเป็นบวก9นี่ตาละ20,000 30,000ได้ ทุย ประมาณ10,000กว่าได้นะ10,000 15,000 16,000อ่ะ ของคนเก่งๆนี่ มาแล้วพี่รัน <laughs> ช่างมันเถอะซีเรียลอะไรวะ นี่ผมจะตายจากตรงนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้ นี่ครับ ถูกเป๊ะเลยดอง เดี๋ยวก็คงจะเป็น11,000นะครับ ใช่ครับ 11,235 เอ้ย เหมือนตามเมื่อกี้เลย ชื่อโบราณไม่จับหรอกครับ โอเค Nookzatv review ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ